นะครับสำหรับการส่งเสริมการวิจัยและการพัฒนาเนี่ยขอให้ ทุกหน่วยงานที่มีงบเหล่านี้นะครับแม้กระทั่งภาคเอกชนก็ตามขอให้กำหนด ให้ตรงตามที่ต้องการนะครับความต้องการว่าเราต้องการอะไร เราอย่าไปส่งเสริมทุนวิจัยในเรื่องที่ไม่จำเป็นหรือเพื่อเพิ่มวิทยาฐานะของตนเอง หรือของใครก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นจะต้องมีผลสัมฤทธิ์ต่อประเทศชาติอย่างแท้จริงเท่านั้นนะครับในเรื่องของการสนับสนุนทุนต่างๆ เพราะฉะนั้นจะต้องกำหนดกรอบเรื่องที่จะอนุมัติทุนวิจัยให้ชัดเจนว่าประเทศเราหรือเราเองนั้นต้องการอะไรขาดแคลนอะไรไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่นะครับเอาเอาของเข้ามาดูตัวอย่างมานะทำให้เป็นใช้สติปัญญาคนไทยทำทำให้มันดีขึ้นให้มันใช้งานได้ทนขึ้น นะแล้วก็มีแบรนด์ของเราซะเป็นแบรนด์ของไทยในอนาคตถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันไปไม่ได้เราไปคิดอะไรใหม่มันไม่ได้หมดหรอกครับบางอย่างมัน ทำเลียนแบบก็ได้นะนำเข้ามาเป็นแนวทางแล้วเราก็ผลิตใหม่ออกไปนะครับก็อย่าไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องของการจัดทำงบประมาณปีห้าแปดก็ต้องพร้อมเบิกจ่ายโดยเร็วนะครับตั้งแต่ต้นปีงบประมาณเพราะฉะนั้นงบที่ผมคิดว่าจะสร้างงานได้มากๆคืองบการซ่อมแซมการก่อสร้างสถานที่ราชการโรงพยาบาล และอุปกรณ์ต่างๆนะครับให้เร่งรัดทำในปีห้าแปดตั้งแต่ต้นปีไปมีโครงการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่นะครับให้ทั่วถึงหรือช่างวิชาชีพจบใหม่ให้มากเพื่อลดการว่างงาน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้อย่างนี้มันก็จะมีมีงานมีเงินสำหรับไปเรียนหนังสือต่อได้อะไรได้กันแล้วแต่นะครับมีการฝึกความชำนาญทักษะเพิ่มเติม training skill มีเบี้ยเลี้ยงนิดหน่อยมีเงินเดือนหรือเงินค่าตอบแทนอะไรก็ได้ที่จะให้กับเด็กเขานะครับขอให้กระจายไปถึงคนที่ลำบากจริงๆคนที่ไม่มีทุนการศึกษายากจนอะไรเงี้ยนะไม่ใช่คนรวยก็ไปเอาทุนมาไอ้คนจนไม่ได้ทุนนะผมยังไม่เคยไปลดอะไรเลยนะครับมีบางคนบอกว่าผมจะไปลดเงินกู้ยืมผมเพียงแต่ว่าเอ๊ะจะหาทางยังไงให้มันทั่วถึงทำยังไงมันจะ เป็นไปได้ไหมวันหน้าในอนาคตก็ไม่ต้องไม่ต้องกู้ยืม เนี่ยมันเป็นปัญหาเพราะถ้าเราใช้เงินไปอีกทางมากเกินไปไอ้ทางนี้ก็ไม่ได้สาธารณูปโภคสาธารณสุขพื้นฐานก็ไปดูแลเขาไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเอาทุกอย่างพร้อมๆกันเนี่ยไม่มี ไม่มีทำได้หรอกครับรัฐทำไม่ได้แน่นอนนะเพราะฉะนั้นต้องมากำหนดให้ชัดเจนขึ้นว่าแต่ละอันเนี่ยเราต้องการอะไรนะ ในเรื่องของการขุดลอกแหล่งน้ำอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กหรือทุกกิจกรรมอันนี้ก็ได้ให้สภาพัฒน์กับสำนักงบประมาณไปเร่งตรวจสอบนะครับเร่งรัดแผนการใช้จ่ายคัดแยกอันไหนที่ถือว่าเป็นนโยบายของคสช.หรือรัฐบาลโดยเร่งด่วนก็ต้องดำเนินการตั้งแต่ต้นปีงบประมาณเป็นต้นไปนี่ขอเรียนให้ทุกกระทรวงทบวงกรมที่เป็นเจ้าของงบประมาณทราบด้วยนะครับให้ทำให้เป็นไปตามนโยบายนี้ด้วย โครงการที่เกี่ยวกับอาหารการแปรรูปหรือว่ายารักษาโรคนะครับ การขอใบอนุญาตจากอย.สมอ.
ต้องช่วยทำให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับมีประสิทธิภาพตอนนี้ก็มีเสียงเข้ามามากมายว่า มีปัญหาเรื่องช้าจุกจิกนะไม่ไม่มีข้อมูลชัดเจนต้องทำอะไรยังไงก็อย่าให้เขาบ่นเลยครับส่วนราชการหรือใครที่เกี่ยวข้องไปช่วยกันแก้ตรงนี้หน่อยนะบางคนเขาบอกว่าถ้าไม่มีเส้นมีสายก็ทำไม่ได้หรือต้องไปจ่ายเงินใต้โต๊ะที่โน่นที่นี่ทำให้ผู้ประกอบการมันเดินต่อไปไม่ได้บางอันเนี่ยค้างเป็นปีๆมาแล้วทั้งๆที่เขามีขีดความสามารถในการผลิตในการทำนะครับฝากดูแลเขาด้วย โครงการใดก็ตามที่ติด อี เอ การทำประชาพิจารณ์ นะต้องหาทางเร่งให้เร็วขึ้นนะครับอาจจะต้องมีการเปลี่ยนพื้นที่ไปใช้พื้นที่อื่นลดขนาดลงแล้วก็ไม่มีผลกระทบต่ออะไรมลภาวะ ที่มันไม่ติดปัญหา อี เอ นะครับไปใช้ที่ราชพัสดุได้ไหมพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมได้ไหมหรืออื่นนะครับที่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่ปัจจุบันมันก็อย่างน้อยมันก็เกิดขึ้นได้มันจะเล็กหน่อยก็เกิดใช่ไหมโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการ ทำ เหมือนกับแก้มลิงกันนะครับถ้าเราไปกำหนดในพื้นที่ที่ประชาชนอยู่มันก็ไม่ได้อีกแต่ผมว่ามันน่าจะมีวิธีการนะลองไปหาทางดูนะครับประชาชนก็ต้องเข้าใจนะอะไรที่เสียสละกันได้ก็ต้องเสียสละกันนะไม่งั้นต่างคนต่างเรียกร้องแต่ทำอะไรไม่ได้เลยมันก็เกิดขึ้นไม่ได้เกิดไม่ได้มันก็ลำบากเดือดร้อนไปทั้งหมดนะฮะ ความร่วมมือการบริการภาครัฐเนี่ยต้องเข้มแข็งนะครับทุกกระทรวงต้องร่วมมือกันร่วมรับผิดชอบไม่ทำอะไรเป็นรายกระทรวงอย่างเดียวให้มีการพบปะประชุมร่วมกันแสวงหาความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้วยกัน ก็อย่างที่เคยยกอย่างไปแล้วนะครับไม่ว่า เช่นการทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ที่ต้องฝังใต้ดินก็คุยกันสิครับท่านจะทำเมื่อไหร่ท่านก็นัดกันไปทำซะเอาแผนงานโครงการมาดูกันแล้วก็ทำทันทีเดียวไม่ใช่ขุดทีละสามครั้งสี่ครั้งกว่าจะทำเสร็จมันก็ทำให้การจราจรติดขัดเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นงานกลุ่มเดียวกัน เราไม่สามารถจะแยกงบประมาณแล้วแยกแผนงานเป็นอิสระโดยไม่ได้คุยกันต่อไปเราคงคงไม่อนุมัตินะครับท่านก็ทำให้มาเรียบร้อยประชาชนก็ก็คอยดูด้วยแล้วกันนะช่วยกันดูช่วยกันแจ้งมาด้วย การเร่งส่งเสริมการท่องเที่ยวอันนี้สำคัญเพราะว่าการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักของประเทศไทยนะครับเป็นแสนล้านนะครับในแต่ละปีเพราะฉะนั้นต้องเร่งกระทำโดยเร็วทำงานเชิงรุกให้มากขึ้นนะวันนี้เรามีสถานการณ์ไม่ปกติอย่างนี้ท่านก็ต้องประชาสัมพันธ์ในเรื่องที่มันดีๆนะครับสื่อก็ต้องพูดถึงสิ่งที่ดีๆของประเทศไทยบ้าง ไม่ใช่ว่าเราเอาแต่สิ่งร้ายๆมาพูดทุกวันตรงโน้นตรงนี้เหตุการณ์ร้ายแรงตรงนี้ทุกวันแต่เรื่องดีๆท่านไม่พูดอันนี้ผมว่ามันทำให้มีผลเสียนะครับผมไม่ได้ไปโทษท่านหรอกเพียงแต่ว่าท่านต้องช่วยเราท่านจะเสนอข้อเท็จจริงไงก็แล้วแต่ท่านเสนอไปนะครับผมไม่ห้ามแต่อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องที่ดีท่านก็กรุณาพูดถึงบ้าง มันจะได้คนจะได้คลายความวิตกกังวลมาเที่ยวบ้านเรายกตัวอย่างเช่นการประกันชีวิตเวลาต่างชาติมาท่องเที่ยวผมก็บอกหลายครั้งแล้วถึงแม้ว่าบริษัทประกันบางบริษัทอาจจะยังไม่รับแต่เราก็มีกองทุนไงครับมีกองทุน ประกันภัยให้นะตั้งไว้ตั้งสองร้อย สองร้อยล้านนะครับถ้าใครมีได้รับการบาดเจ็บการ สูญเสียหรือเสียหายเราก็จะดูแลนะครับใช้กองทุนอันนี้ของรัฐบาลเนี่ยดูแลให้เพื่อเป็นการทดแทนในช่วงช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันทำการตลาดของการท่องเที่ยวให้มากขึ้นทั้งภาครัฐภาคเอกชนประชาชนทุกคนที่มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศก็มีการเดินทางกันอยู่แล้วเพราะนั้นก็แลกเปลี่ยนกันซะให้ข้อมูลเขาซะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะไม่ใช่ไปพูดจาให้ร้ายกันยังยังขัดแย้งกันอยู่อะไรกันอยู่วันนี้มันไม่มีอ่ะมันยังไม่มีความขัดแย้งที่เปิดเผยออกมานะก็ก็เรื่องเรื่องอื่นก็ว่ากันไปนะครับแต่เรื่องวันนี้บ้านเมืองมันดีขึ้น เพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยพร้อมในธุรกิจการให้บริการอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามคนไทยที่เป็นมิตรนะครับมีจำนวนมากทั้งไกด์ร้านค้าผู้ประกอบการท่องเที่ยวขอว่าอย่าเอาเปรียบลูกค้าเลยนะครับหลอกลวงลูกค้า ขายของเกินราคา นะของปลอมอันนี้ต้องซื่อสัตย์นะครับต้องคิดว่าลูกค้านี่คือนายเรา นะนายเราเลี้ยงดูเราทำให้เรามีรายได้เข้าประเทศให้มากขึ้นนะครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องมันจะได้ตามไปและขยับตัวขึ้นได้บ้างนะครับ เรื่องของเกษตรกรเนี่ยที่ผลผลิตหรือรายได้ตกต่ำเนี่ยมันหลายสาเหตุด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นผมพูดหลายครั้งแล้วว่าการที่จะร้องให้รัฐอุดหนุนเงินอย่างเดียว ตลอดไปมันคงไม่ได้หรอกนะครับเราต้องเริ่มแล้วเราต้องแก้ไขแล้วนะโครงการประชานิยมวันนี้ก็ทำไม่ได้เพราะมันมีผลเสียหายระยะยาวนะครับ เราทำให้การพัฒนาประเทศด้านอื่นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือที่เราประกาศไปแล้วเช่นการลดต้นทุนค่าเช่านาตลาดกลางการซื้อขายที่เป็นธรรมของพ่อค้าคนกลางอันนี้สำคัญที่สุดนะครับพ่อค้าคนกลางยากกำไรมากเลยครับเห็นใจคนจนเขาบ้างนะท่านก็รวยมาเยอะแล้วนะที่ผ่านมาอะไรไม่ว่ากันวันนี้จากวันนี้ไปขอร้องพ่อค้าคนกลางทั้งหมดนะครับอย่าให้เราต้องไปบังคับท่านนะเพราะฉะนั้น พ่อค้าคนกลางหรือธุรกิจเกี่ยวข้องต้องเสียสละช่วยรัฐช่วยชาตินะครับอย่างที่ผมพูดไปแล้วเมื่อตอนต้นขึ้นป้ายเลยว่าร้านนี้ช่วยชาติจะลดราคาถูกไม่ปลอมปน นะ ขายตามราคาคุณภาพดี ไม่หลอกลวงกันอีกต่อไปนะครับประชาชนพี่น้องเกษตรกรเขาจะปรบมือให้ด้วยซ้ำไปเขาจะจำว่าร้านนี้ตระกูลนี้ชื่อนี้ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่อนาคตนะครับขอร้อง เรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการปรองดองปฏิรูปเนี่ยก็ดำเนินการไปอยู่แล้วในวันนี้วันนี้ก็เริ่มรับสมัครใช่ไหมครับวันที่สิบสี่ ก็มาสมัครช่วยกัน และอะไรที่มันพูดคุยกันได้นะเรื่องไม่เป็นเรื่องที่จะทะเลาะกันก็หยุดซะก่อนไปหาเรื่องที่ทำแล้วมันเกิดประโยชน์ในอนาคตยั่งยืนเอาประเทศชาติเป็นหลักไปก่อนนะครับเรื่องการเมืองเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรต่างๆก็แล้วแต่ มันทำให้ประเทศไทยเนี่ยล้าหลังเป็นเวลานานความขัดแย้งเกิดขึ้นมา แบบ ทับซ้อนหลายเรื่องนะครับ สรุปสารภาพคดีที่อยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าที่ตำรวจได้รับรายงานว่ามีทั้งหมดเจ็ดสิบคดีนะครับเกี่ยวกับความมั่นคงเป็นคดีดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วเจ็ดคดี และมีความเห็นสั่งฟ้องส่งสำนวนให้พนักงานตำรวจอัยการแล้วจำนวนผู้ต้องหาทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนจับกุมแล้วหนึ่งร้อยสิบหกคนนะครับหลบหนีหมายจับสามสิบสองคนอันนี้เป็นคดีความมั่นคงคดีสงครามนะครับ ในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นคสช.ได้ให้การต้อนรับผู้แทนจากประเทศต่างๆที่เข้าพบในโอกาสเยือนประเทศไทยเช่นนายเคลาล่าซานานากุสเมานะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและความมั่นคง สหรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต้ นายซาโตคิวมานลิฟตุวัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและการค้าประเทศวานูอาตูพร้อมคณะ นายเชอริงต็อปเกนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรภูฏานนะครับพลตรีสวรเรืองบุญมีหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาวและคณะ โดยได้หารือกันกันในประเด็นความร่วมมือนะครับในด้านต่างๆทั้งในด้านความมั่นคง และด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับทุกท่านก็ได้แสดงความชื่นชมในการทำงานและให้กำลังใจประเทศไทยนะครับในการทำงานของคสช.ให้กำลังใจในการที่จะขับเคลื่อนเดินหน้าประเทศไทยไปให้มากๆขึ้นนะครับเพื่อจะพัฒนาความร่วมมือระหว่างกัน ของทุกประเทศในโลกนี้ให้มากขึ้นต่อไปนะครับ ในเรื่องของสังคมจิตวิทยา ในเรื่องของการรับน้องสถาบันการศึกษากลางเดือนสิงหาเนี่ยขอให้อยู่ในกรอบกติกาที่กำหนดนะครับ ข้อสำคัญคือไม่เป็นอันตรายไม่โลดโผนหรือเป็นการบีบบังคับรุ่นน้อง นะท่านไม่ใช่หลักสูตรทหารนะครับแม้กระทั่งหลักสูตรทหารวันนี้ผมยังให้ปรับปรุงไปแล้วเลยนะให้ลดระดับลง นะท่านต้องให้รุ่นน้องเคารพรักรุ่นพี่ด้วยความศรัทธาในการกระทำที่ดีงามเป็นตัวอย่างให้เขาอะไรที่ไม่ดีอะไรที่เราเคยถูกกระทำมาสมัยเราเรียน นะรุ่นพี่เคยทำไว้เราก็ไม่ชอบนะเพราะฉะนั้นอะไรที่เราไม่ชอบอะไรที่ไม่ดีเราก็อย่าทำอีกนะก็อย่าไปทำอีกรุ่นน้องทำให้เขามีความอบอุ่นเออพี่รักน้องนะการทำร้ายร่างกายการทำให้เกิดความเสี่ยงอันตรายต่อการบาดเจ็บสูญเสีย นะแล้วก็เขาก็กลัวไปหมดมาเรียนหนังสือก็เรียนไม่ได้นะไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ ทหารมันก็มีอีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของหลักสูตรทางทหารก็ต้องฝึกให้เข้มแข็งทางร่างกายจิตใจเราก็ยังคงต้องลดระดับลงให้มันอยู่ในกรอบนะไม่เกิดอันตรายนะครับของท่านอย่าทำเลยนะมันคนละแบบกัน การทำรุ่นน้องดื่มสุราจนเมาไม้หรือว่าหัดยาเสพติดโดยเฉพาะบังคับทั้งนักศึกษารุ่นน้องชายหญิงเนี่ยมันไม่สมควรนะห้ามกระทำโดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็ถ้ามันมีเรื่องมีราวขึ้นมาก็ต้องถูกลงโทษนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องเด็กแว้นรถซิ่งผมเคยพูดไปแล้วนะ เริ่มได้รับรายงานเข้ามาอีกแล้วมีการแข่งขันกันอีกบนถนนหลายสายสายใหญ่ๆในช่วงกลางดึกแม้แต่ถนนกลางเมืองเช่นพระรามสี่คลองเตยก็จะมีกลุ่มเด็กแว้นออกซิ่งอยู่บ่อยครั้ง ชีวิตมีค่านะครับผมไม่เห็นประโยชน์ที่มามาแข่งกันวิ่งกันแล้วก็เป็นบ่อเกิดหลายอย่างนะครับเป็นภาระเจ้าหน้าที่ก็สนุกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ ต้องไปโรงพักนะหรือไม่ก็ตาย นะได้รับบาดเจ็บเพราะฉะนั้นผมจะสั่งการให้เจ้าที่ตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องกำกับดูแลตรวจตาเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังในในบุคคลเหล่านี้นะครับ ข้อห่วงใยที่ผมมีอยู่มากในขณะนี้ก็คือเรื่องของการปลูกข้าวหรือพืชที่มีราคาตกนะครับด้วยปัญหาเรื่อง demand supply ไม่สมดุลกันเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการลดวงรอบในการปลูกพืชลงเช่นการปลูกข้าว ปีหนึ่งบางพื้นที่อาจได้สี่ครั้งสามครั้งสองครั้งต้องลดลงนะครับ อย่าไปเอาปริมาณอย่างเดียวเพราะว่าน้ำมันไม่พอไงครับน้ำไม่พอน้ำไม่พอปลูกกี่ครั้งก็ตายหมดแล้วก็ปัญหาก็กลับมาที่รัฐบาลเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่าต่างเหล่านี้เรื่องเรื่องการปลูกข้าวเหมือนกันพ่ออยู่หัวเคยรับสั่งไว้แล้วว่า ทำยังไงเราจะเก็บน้ำไว้ใช้ได้มากขึ้นในนาข้าว ก็ท่านเคยรับสั่งไว้แล้วว่าทำคันนาให้มันสูงขึ้นใช่ไหมให้มันกว้างขึ้นนะเราไปลดขนาดคันนาลงเตี้ยลงแคบลงเพื่อจะปลูกข้าวได้มากขึ้นเท่านั้นเองแต่มันเก็บน้ำได้น้อยลงนะครับเราทำให้มันสูงเหมือนเดิมเหมือนท่านรับสั่งไว้เดิมแล้วให้มันกว้างหน่อยมันจะได้เป็นทางเดินก็ได้ปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ให้มันขึ้นออกดอกออกผลให้ให้กินให้อยู่ให้ใช้ให้ขายปลูกมะละกอปลูกอะไรก็ได้มันอาจจะบังร่มนิดหน่อยช่วงแรกก็ไม่เห็นเป็นไรเลยยังไงมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ววันนี้เราต้องใช้พื้นที่ทุกพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะปลูกอะไรที่แตงบวบอะไรต่างๆก็ได้ตามคันนาเนี่ยแล้วเราก็เก็บกินไประหว่างที่ข้าวยังไม่ออกหรือไม่ก็เอาไปขายถ้ามันเหลือทำไมไม่คิดอย่างนั้นล่ะครับเพราะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ย เ เตรียมการเรื่องพวกนี้นะครับปีนี้ จากสถิติที่รายงานมาเนี่ยน้ำจะน้อยลงฝนตกน้อยลงการเก็บกักน้ำในเขื่อนน้อยลงการอะไรกระจาย น้ำหรือว่า อะไรปล่อยน้ำมาเนี่ยจะน้อยลงนะเพราะว่าน้ำมันน้อยอ่ะจะทำยังไงได้ก็ ตอนนี้ก็ผมก็ภาวนาให้ฝนตกมากขึ้นแล้วกัน แล้วก็ให้หน่วย ฝนหลวงเนี่ยทำให้หลายๆพื้นที่นะครับก็มีตกบ้างไม่ตกบ้างนะก็ขึ้นอยู่กับความชื้นขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของป่านะอันนี้ก็คงเข้าใจอยู่แล้วนะครับเรื่องการปลูก ผักออร์แกนิกเนี่ย ขณะนี้ ผมว่ามันเป็นราคาดีนะถ้าท่านปลูกผักออร์แกนิกได้ผักออร์แกนิกคือผักที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ปุ๋ย เคมี นะครับ ราคาสูงมากนะวันนี้ไปทำผักสลัดไม่พอขายนะวันนี้ปลูกไม่พอขายอยากให้ลองเปลี่ยนแปลงนาเป็นแปลงผักได้ไหม ใช้น้ำให้น้อยลงขายราคาสูงขึ้นหรือไม่ก็นะครับปลูกถั่วปลูกพืชหมุนเวียนอื่นๆนะที่มีราคานะถ้าปลูกข้าวอย่างเดียวมันอาจจะราคาตกเพราะมันเยอะข้าวเยอะนะ เพราะฉะนั้นการปลูกผลไม้ผมพูดไปแล้วนะในคันนาผักออร์แกนิกแต่ท่านต้องรวมกลุ่มกันให้ได้นะถ้าหากว่าจะทำให้มันดีขึ้นไม่ต้องไปพึ่งพ่อค้าคนกลางมากนะท่านรวมกลุ่มกันให้ได้จัดระบบการขนส่งเองทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่เปิดตลาดเองขายสินค้าราคาถูกอย่างน้อยก็เป็นการเผื่อแผ่แบ่งปัน